เนาะ ไฮโลเรามันโลนติจานเป็นนานเนาะ
พอมีลูกมีหลานก็เล่นกับ หมาเอ้ยพ่อใหญ่เนาะ เออ เอาเข้าไป ลูกหลานบ่มีเล่นกับหมาละที่นี่เออ พวกนี้ก็ มันก็
เดี๋ยวแต่เจออย่างนี้เดี๋ยวมันขึ้นเงินน่ะ
รัก พ่อใหญ่อยู่เด้ อ
ใช่ เจออย่างนี้มันขึ้น
เอาเอาเข้าไป
นี่แม่นเจอ
รอกินข้าวอยู่ หมามีอยู่สามตัว แต่เช้ามันก็จะมารอกินข้าว
ลง ลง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 
พ่อใหญ่ก็หาเหาหาเห็บให้หมาเอ้ยงึดหมองพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไป อืม หนูหิวข้าวแล้วเด้อหาแต่เหาอยู่นั่นแหละ พอไหมน้ำ ข้าวเยอะไปเนาะแกก็ไม่ตักออก ไว้ไกลมั่ง คนข้าวให้ลูกน้อง รอเพียบนี่ รอ ตาละห้อยเลยอืมส่วนอีนี่คุณยิง ความเรียบร้อย อืม อืม รอกิน ทางโน้นคนข้าวอยู่ ทางนี้รอแล้ว อืมเออ มีความเป็นระเบียบหมาบ้านนี้ อร่อยอร่อย พวกนี้บอกอร่อย กินต้มไก่ ยอดบอกอร่อย กินต้มไก่อร่อยอร่อยแซ่บหลาย จัดไปพ่อใหญ่เขาให้เงินเดือนอยู่เออ ลูกเขาให้เงินเดือน เดือนพ่อ ให้ข้าวหมาทุกวัน ลูกให้เงินเดือนอยู่ให้ไปพ่อใหญ่เอ้ย เออ กินไปพวกเธอ